สวัสดีค่ะ ภาพพรหมญาณอ่านไพ่ทำนายดวงค่ะ วันนี้แม่หมอจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงในหัวข้อ ใครกำลังทรมานใจเพราะคิดถึงคุณ เขาเป็นใคร ระหว่างคุณกับเขาเป็นอย่างไร แล้วเรามาดูความรู้สึกนึกคิดที่ความจริงที่อยู่ในใจเขาอะที่คิด รู้สึกกับคุณอย่างไร เขาฝากข้อความอะไรมาบอกคุณ เรามาดูพลังงานความรักคุณชีวิตคุณตอนนี้เป็นอย่างไร จะไปในทิศทางใดจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าไม่ใช่พลังงานของคุณก็ดูเพื่อความบันเทิงไปนะคะ พลังงานของคุณตอนนี้ ท้าวเวสสุวรรณ ความมั่นคง ความเก่งแกร่งกล้าได้กล้าเสีย ก้าวไปข้างหน้า ทำอะไรด้วยความเชื่อมั่น มีความ เหมือนคุณเคยเหน็ดเหนื่อยมาก่อนแล้ว เหน็ดเหนื่อยต่อสู้ฝ่าฟันอุปสรรคมาก่อน แล้วคุณจะสมหวัง หรือไม่นะช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่คุณต้องต่อสู้ฝ่าฟันอุปสรรคเพื่อความสำเร็จสมหวังในอนาคต พระแม่คงคา มีจินตนาการกว้างไกล มองการไกล ความสำเร็จรออยู่ ทำเหมือนคุณอะเหมือนอะมีความคิดสร้างสรรค์ใหม่ๆ มีไอเดีย มีความคิดที่แปลกใหม่ ทำอะไรด้วยความเชื่อมั่น มีความ แตกต่างไปจากคนอื่นๆ มีความเป็นตัวของตัวเอง ใครอยู่ใกล้แล้วมีความสุข ความสงบ ความร่มเย็นอะ ชอบช่วยเหลือ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ผู้เสียสละ ได้รับความยุติธรรม เทพบุตรยุติธรรม จะเกิดขึ้นกับคุณ หรือคุณต้องเลือกต้องคิดตัดสินใจอะไรด้วยความรอบคอบ ใช้เหตุและผลมองรอบข้างด้วยความเที่ยงตรงเป็นธรรม ในการคิดตัดสินใจที่จะเกิดขึ้น ในอนาคตที่จะเลือก แต่ด้วยมองการไกลและอดทนชีวิตคุณจะมั่นคง ขุนแผนกับนางพิมพาลัย คุณมีโครงการความ มีเป้าหมาย คุณสามารถ มี คุณอะไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เพราะคุณเก่งเฉลียวฉลาด สามารถมองปัญหาในมุมมองที่กว้างขวาง แก้ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นได้ ปรับตัวเข้ากับเหตุการณ์ต่างๆได้ มีความอดทน เพราะไพ่ก็บอกให้คุณวางแผน และคุณวางแผนชีวิตที่ดี เพื่อความมั่นคงในอนาคต ความสำเร็จสมหวัง ต้องเลือกต้องตัดสินใจด้วยความรอบคอบ มีความที่ ความสุข พระเกศมงคลสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองดูแลช่วยเหลือคุณ โดยเฉพาะคุณทำดีแล้วหรือคนดีมีศีลธรรมอะ ทำในสิ่งที่ถูกต้อง คุณธรรมนำทาง แม่หมอขออภัยชนกล้อง จะประสบผลสำเร็จไม่ว่าจะเกิดอุปสรรคอะไรขึ้นก็ฝ่าฟันอุปสรรคไปได้ เทพจันทร์ ระวังมันไพ่ระวังความคิดตัดสินใจที่รวดเร็ว ความตัดสินใจโอกาสคิดตัดสินใจผิดได้ เพราะเนี่ยนี่ก็พูดถึงคุณ เนี่ยจะคิดจะวางจะทำอะไรต้องมีการวางแผนก่อนระวังความตัดสินใจที่รวดเร็ว เด็ดขาดรวดเร็วอะให้รอบคอบก่อน ค่อยคิดค่อยแก้ไขพินิจพิจารณา สมหวังนะพระแม่นางกวัก มีโชคมีลาภความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า ได้รับของขวัญของฝากด้วยความเสน่หา คนรักมีคนเรียกหาคุณ เพราะชีวิตคุณอะ มีความมุ่งมั่นมีความละเอียดถี่ถ้วนต้องเลือกต้องคิดต้องตัดสินใจมีเรื่องให้คุณคิดตัดสินใจอะ แล้วแต่ละคนละท่านที่เกิดขึ้นกับคุณบางคนก็ทั้งก็เรื่องเงินเรื่องงานหรือเรื่องความรัก ในที่สุดก็ อุดมสมบูรณ์ทรัพย์สินเงินทองความประสบผลสำเร็จ ในชีวิตมองเรื่องความรักคุณมีคนที่คุณรัก แต่ไม่สามารถอยู่ด้วยกันได้รักที่ต้องตัดสินใจ ว่ากลัวการสูญเสียพลัดพรากจากคนรักของรักความรักหรือคุณตั้งกฎเกณฑ์เงื่อนไขในเรื่องความรักไว้สูงและสมบูรณ์แบบ ไม่ว่าคุณรักใครด้วยความซื่อสัตย์จริงใจตัดสินใจด้วยความเชื่อมั่นว่าใช่ก็คือใช่ด้วยตัวคุณ หรือคู่ที่เหมาะกับคุณต้องเป็นผู้ใหญ่กว่าคุณมีความไม่เป็นผู้ใหญ่ก็มีความคิดอ่านเป็นผู้ใหญ่สามารถเป็นที่พึ่งที่ปรึกษา ดูแลคุณได้ทุกเรื่องจะเป็นคู่ที่ดี นะหรือคุณกำลังเริ่มต้นคบรักใครอยู่รักที่ยังไม่มองไม่เห็นอนาคตน่ะ อ่อนไหวรักที่ยังไม่เหมาะสม สมหวังในอนาคตจะใช้เหตุผลเพราะไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเพราะคุณความมั่นคง อดทนฝ่าฟันอุปสรรคได้ดังที่คิด แล้วเรามาดูว่าในหัวข้อใครกำลังทรมานใจเพราะคิดถึงคุณมีคนทรมานใจหรือจะเป็นคนที่คุณกับเขารักกันแต่ไม่สามารถอยู่ด้วยกันได้ความรักต้องดูแลเอาใจใส่เพิ่งคบรักที่ยังไม่เหมาะสม แล้วคุณก็กลัววิตกกังวลกลัวการสูญเสียพลัดพรากจากเขาเขาเรียกหาคุณคุณเรียกหาเขา แล้วอย่างไรเขาเป็นใคร กำลังทรมานใจเพราะคิดถึงคุณ เขาทรมานใจ เขาเป็นใครกัน เริ่มต้นใหม่ จบแล้วก็เริ่มต้นใหม่ หรือบางคนบางท่านคุณเพิ่งเริ่มต้นคบ เริ่มต้นรัก การเริ่มต้นใหม่ เป็นคนเก่า คนจบไปแล้ว กลับมาเริ่มต้นใหม่ พลังงานเริ่มต้นใบแรกมา ตัวเขา ทรมานใจเพราะคิดถึงคุณ กตเวที นำความรักที่ดีมาให้คุณ ตอบแทนคุณที่คุณเคยห่วงใยดีกับเขา คุณรักเขา เขารักคุณ ตอบแทนซึ่งกันและกัน ยื้อคนที่ไปจากคุณ นะพอยื้อ คนหนึ่งเสียใจ คนหนึ่งต้องไป ถ้าเป็นคนที่ไปจากคุณ เขาก็เสียใจหรือคนที่คุณไปจากเขา เพราะเขาทรมานใจ เพราะคิดถึงคุณ คนไปก็ทรมานใจ คนที่ยื้อไว้เนี่ยก็ทรมานใจ ไม่อยากให้ไกลให้ไป อยากเริ่มต้นใหม่ ถ้าเป็นคนที่ไปจากคุณ หรือไม่ก็เป็นคนที่คุณเพิ่งคบ เพิ่งรู้จัก เขาตอบแทน เหมือนมีความรับผิดชอบอะในชีวิต มีคนมีความรับ อันนี้พูดถึงสัมผัสที่เขิน คนที่เขาไปจากคุณหรือคนในอดีตที่ผ่านมา เขาคิดถึงคุณ แล้วทำให้หัวใจเขาเต้นแรง อันนี้เป็นพลังงานได้ทั้งคนเก่าคนใหม่ ย้ำซ้ำหรือคุณเพิ่งคบ พบ เพิ่งเจอ แต่ต้องไกลห่าง รักที่ดีมาให้คุณ ปกป้อง ต้องการปกป้องดูแลคุณ ห่วงใยคุณ เขาทรมานใจ เพราะคิดถึงคุณ คิดถึงคุณแล้วก็ทรมานใจ หลงไหลหลงเสน่ห์คุณอะพันธนาการด้วยอุปสรรคปัญหาอยากเริ่มต้นใหม่ แล้วเขาทรมานใจ คิดถึงคุณ รอที่จะได้พบเจอ เขาทรมานใจมาก นับเวลารออะ ไม่ว่าจะทำอะไรอยู่อะ ทำงานหรือจะทำอะไรนับเวลารอที่จะได้พบเจอที่จะมาหาคุณไปหาเขา แล้วก็ตาเวทีตอบแทน ความรักที่ดีมาให้คุณ ส่องมองคุณอยู่ในตอนนี้ ตามส่องตามมองคุณทางโทรศัพท์ เป็นได้ทั้งคนที่ไปจากคุณหรือคุณไปจากเขา คิดถึง คิดถึงเวลาที่อยู่ใกล้คุณคิดถึงเวลาที่พบเจอคุณครั้งแรก หัวใจเขาเต้นแรงลุ่มหลงหลงไหลเสน่ห์คุณแล้วนั่งรอเฝ้ารอเริ่มต้นใหม่อยากปกป้องคุ้มครองคุณคุณเคยดูแลช่วยเหลือปกป้องเขาเขาตอนเนี้ยมุ่งหวังตั้งใจจะปกป้องคุณคุณมีอิทธิพลต่อหัวใจเขาอยู่ในตัวใจเขาเลยอะ ลืมไม่ลงอะย้ำซ้ำ เขาไม่เคยลืมคุณเลย แค่คิดถึงก็หัวใจเต้นแรงอะไม่ว่าเขาจะทำอะไรอยู่ส่องมองคุณอยู่ในตอนนี้แล้วเขากำลังทรมานใจเพราะคิดถึงคุณไม่เคยลืมคุณ อยากเริ่มต้นใหม่กับคุณ เป็นคนที่ไปจากคุณอะ คุณยื้อไว้คุณร้องขออย่าไปเขาก็ไป แล้วคุณไปจากเขาก็ได้สลับกัน พลังงานที่รักคุณมาก ที่เดิมไม่เหมือนเดิม เขาอยากให้เหมือนเดิมรอคุณอยู่ที่เดิม อยากปกป้องคุ้มครองคุณดูแลคุณ ออกจากอุปสรรคปัญหา ทรมานใจแล้วก็คิดถึงคุณอยู่ที่เดิมเพราะตอนนี้คุณกับเขาไม่เหมือนเดิมแล้ว แล้วเขาก็ไม่เคยลืมคุณเลย เขาอยากเริ่มต้นใหม่ น่ะ ใต้สำรับว่าอย่างไร เขาทรมานใจแล้วก็คิดถึงคุณ คนที่เอาแต่ใจตัวเองเชื่อมั่นในตัวเองไม่เคยสนใจคุณตอนนี้เขารู้หัวใจเขาแล้วพูดคุยกับตัวเขา แล้วเขาก็ทรมานใจเพราะคิดถึงคุณ คุยกับตัวเขาจะทำอย่างไร เขากำลังรอนะรอเนี่ยรอนับเวลารอเพราะทำอะไรไม่ได้ยังติดขัดได้แต่รอได้แต่ส่องมองแล้วก็ไม่เคยลืม เขาทรมานใจเพราะคิดถึงคุณเพราะเขาทำอะไรไม่ได้เพราะใบนี้อยากเริ่มต้นใหม่หรือเป็นคนที่คุณเพิ่งพบรู้จักแต่ต้องไกลต้องห่างต้องมีอุปสรรคได้แต่ส่องมองอยู่ไกลก็เหมือนอยู่ไกล แต่เขาจะตอบแทนความรักที่ดีให้คุณคุณนำความรักที่ดีให้เขาได้แต่รอก่อน แล้วเขาก็ทรมานใจเพราะคิดถึงคุณทำอะไรไม่ได้นะ ต้องไกลห่างได้แต่ส่องมองไม่เคยลืมแล้วก็นั่งรออยู่ที่เดิมกำลังพูดคุยกับตัวเขาจะปกป้องคุ้มครองคุณแล้วเรามาดูว่า ความรักเขาจะเป็นอย่างไร เขากำลังทรมานใจเพราะคิดถึงคุณ อยากเริ่มต้นใหม่กับคุณ คนที่ ไปจากคุณไม่เขากับคุณไม่เหมือนเดิม ความรักเขาเป็นอย่างไรจะทำอย่างไรจะไปในทิศทางใดพระกฤษณะนิ่ง ดูเขานิ่ง เขามองเรื่องความรัก ชีวิตเขามีเป็นคนที่รักสงบแต่แฝงไปด้วยภาระหน้าที่ที่ต้องทำต้องรับผิดชอบ แต่เป็นคนสมถะนะอันนี้พูดถึงสมถะเรียบง่ายมองโลกในแง่ดี พระอินทร์มีความรับผิดชอบ ที่ยิ่งใหญ่มีความเป็นผู้นำเป็นหัวหน้าภาระเพิ่มขึ้น แต่ชีวิตเขาอ่ะ จะสำเร็จสมหวังแบบไม่มีที่สิ้นสุดและเป็นที่ยอมรับ มีฝีมือมีความรู้ความสามารถในที่หน้าที่การงานและชีวิตเขาเนี่ย ทบทวนเทพพฤหัสบดี สมหวัง ไม่ว่าเขาจะคิดจะทำอะไรด้วยเพราะตัวเขาเองมีพรหมวิหารธรรมด้วยความดีของเขาจะนำพาเขาไปสู่ความสำเร็จ และไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นด้วยการใช้เหตุและผล คิดตัดสินใจใช้เหตุผล เขาก็จะเอาชนะอุปสรรค ด้วยความนิ่งคิดหรือเขากำลังนิ่งคิดเพื่อแก้ไขปัญหาในอนาคตนี่ก็นิ่ง นี่ก็นิ่ง มีเสน่ห์ เป็นคนดูดีมีเสน่ห์ ไม่ยอมแพ้ เชื่อมั่น มุ่งมั่น เอาชนะอุปสรรคไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น สัจธรรมที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์ แล้วก็ยิ่งย้ำซ้ำว่าเขากำลังทรมานใจเพราะคิดถึงคุณ ถ้าเขารักด้วยเหตุผลและรักด้วยความจริงใจบริสุทธิ์ใจ เข้าใจซึ่งสัจธรรมทุกอย่างไม่เที่ยงแท้แน่นอน ก็ทำให้เขามีความสุข พอเพียงพอใจในสิ่งที่มีที่เป็น ไม่ว่าเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องความรัก ที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์นี่ก็ย้ำซ้ำโมลา การทรยศต้องใช้สติ ยับยั้งยั้งคิดพินิจพิจารณาตัดสินใจด้วยความรอบคอบ เพราะเขามีความการทบทวนไพ่ก็พูดถึงทบทวนบรรลุเป้าหมายสำเร็จสมหวังในชีวิตเขาว่างานเงินความรัก เดินทางได้ติดต่อสื่อสาร คิด มั่นคง สมหวังไม่ว่าเรื่องอะไร เพราะเขาต้องเหน็ดเหนื่อยก่อนแล้วก็จะพบกับความมั่นคง วุ่นวายใจและโชคชะตาดีๆก็จะหมุนเวียนมาความพลัดพรากความทุกข์ความเสียใจความเจ็บรอคอย ตัวเขาพลังงานความรักเขา เขากำลังทบทวนหาทางออกทรมานใจในหัวข้อ เขาในหัวข้อว่ากำลังทรมานใจเพราะคิดถึงคุณ ทบทวนเพื่อความมั่นคงหรือเขาจะเดินทางติดต่อสื่อสาร ให้ความรักนี้สมหวังใช้เหตุและผลในความรัก มีคนช่วยเหลือ เขาวุ่นวายใจมีสติวุ่นวายใจนี่ก็วุ่นวายแต่ด้วยความมั่นคงออกจากอุปสรรคต่างๆได้ประสบผลสำเร็จอันยิ่งใหญ่และงดงามแต่เขาก็นิ่ง ถ้ามองดูชีวิตเขานะการเงินมั่นคงในอนาคตน่ะใบนี้ก็พูดถึงทั้งงานทั้งเงินผู้มากด้วยทรัพย์สินเงินทอง ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็สมหวังอันนี้ก็สมหวังพระอินทร์ก็สำเร็จอันยิ่งใหญ่และงดงาม เมื่อเขาเข้าใจสัจธรรม ไม่ว่าจะเกิดอุปสรรคอะไร ด้วยความเข้าใจในเรื่องความรักก็ทุกอย่างไม่เที่ยงแท้รักด้วยเหตุผลมีสติ ทำให้เขาเข้าใจ แล้วก็จะพบกับความมั่นคง เอาชนะอุปสรรคต่างๆได้ แล้วเรามาดูว่า ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณแล้วเรามาดูตัวเขาอีกตอนนี้ เขากำลัง ทรมานใจเพราะคิดถึงคุณแล้วความที่มุ่งหมายในชีวิตเขา เขาคิดอย่างไรจะทำอะไร จะเป็นพลังงานตัวเขาน่ะสำเร็จอันยิ่งใหญ่มีพละมี เหมือนความรู้ความสามารถอะ ในตัวเขาที่จะเอาชนะอุปสรรคเรื่องว่างงานเรื่องเงิน ในที่สุดก็สมหวังเรื่องความรักก็สมหวัง จะผ่านความผิดหวังเสียใจก่อน มาดู ตัวเขาเป็นอย่างไร คนที่เขาทรมานใจเพราะคิดถึงคุณ ความไว เขามีความละเอียดอ่อนมากขึ้น และจำเป็นต้องทำการเปลี่ยนแปลง ตามนั้นตามความคิดที่เขาวางแผนชีวิตหรือปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเขาด้วยความรวดเร็วความอดทนความละเอียดอ่อน มีความละเอียด ในการแก้ไขปัญหาในชีวิตการงานการเงินความรักอะ แล้วก็เปลี่ยนแปลงตัวเขาตามที่เขาคิดเขาวางแผน แล้วเรามาดูอีกว่าที่ซ่อนอยู่ในใจเขา ที่มีต่อคุณรู้สึกคิดอย่างไรกับคุณ ซ่อนอยู่ในใจเขาเพราะตัวเขาในหัวข้อทรมานใจเพราะคิดถึงคุณ แล้วความรู้สึกนึกคิดที่มีต่อคุณที่ซ่อนอยู่ในใจเขาคิดอย่างไร5ใบ เขาบอกว่า เขาคอยดูรูปของคุณอยู่และไม่ต้องพูดถึง เขาจะไม่ลบมัน เหมือนเขามีความทรงจำระหว่างคุณกับเขาเคยถ่ายรูปถ่ายวิดีโอหรือความทรงจำอยู่ในความรู้สึกนึกคิด นะเขาว่าเขาจะไม่ลบมันแล้วก็จะไม่ลบออกจากหัวใจเขาเนี่ยก็เหมือนลืมไม่ลงแล้วก็รออยู่ที่เดิม เหมือนพลังงานอะตัวเขาระหว่างคุณกับเขา เขาคอยดูรูปของคุณอยู่ส่องมองคุณอยู่ ความรู้สึกเขาอย่างไรอีก แล้วก็ทรมานใจคิดถึงคุณ ไม่ลืมคุณ เขาบอกว่าเขาเลวมากเขาผิดมาก เขาไม่รู้จะพูดอะไรกับคุณหรือจะทำให้ถูกต้องได้อย่างไร รู้สึกผิดแล้วก็ทรมานใจอะย้ำซ้ำในหัวใจเขา อย่างไรอีก เขาบอกว่าเขาขอโทษ ฉันคือเขา เขาบอกว่าฉันขอโทษที่ฉัน ให้ความสำคัญกับอาชีพของฉันก่อนคุณ อาชีพหรือเรื่องราวของเขาก่อนคุณ แล้ว เขาว่าฉันกำลังพยายามปลดหนี้ ฉันเต็มใจที่จะสละเวลาและความพยายามในตอนนี้ เพราะฉันไม่อยากเสียคุณไป ฉันคือเขานะ เขาขอโทษ เพราะเขา ให้ความสำคัญกับเรื่องอื่นมากกว่าคุณ อาชีพการงานชีวิตของเขา เพราะเขากำลังปลดหนี้หรือใช้ชีวิตของเขาน่ะ แล้วเขาจะมาตอบแทนคุณ น่ะไพ่ใบนี้ อีก2ใบ ซ่อนอยู่ในใจเขา เขาก็ทรมานนะ เพราะข้อความในใจเขาเนี่ยก็เหมือนในหัวข้อทรมานใจคิดถึงคุณ ฉันมีปัญหาเรื่องการละทิ้ง ในอดีต หรือเขาเติบโตมาในครอบครัวพ่อแม่เลี้ยงเดี่ยว หรือเขา ในวัยเด็กที่ผ่านมายากลำบาก หรือมีปัญหาอุปสรรคในอดีต ถ้าครอบครัวอุดมสมบูรณ์ก็ไม่ว่า หรือแล้วแต่ละคนละท่านอ่ะ เขามีปัญหาในเรื่องราวอดีต ในอดีตที่ถูกทิ้ง เจ็บผิดหวังเสียใจ ทำให้เขามีปัญหา แล้วเขาไม่เข้าใจคุณ คุณไม่เข้าใจเขา แล้วเขาสนใจเรื่องอื่นมากกว่าคุณอะที่ผ่านมา เขาบอกว่ายังคิดถึงฉันอยู่ไหม เขาว่าคุณยังคิดถึงเขาอยู่ไหม ยังต้องการฉันอยู่ไหม เขามีคำถามมากมาย ยังรักฉันอยู่ไหม เขาบอกว่าเขาต้องการ รู้ว่าควรเดินหน้าต่อไป หรือเขาจะเจ็บ หรือควรจะทำอย่างไรเนี่ย เขาวิตกกังวลทรมานใจ เขาว่าเขาจะเดินหน้าต่อไปดีไหม ตอนนี้เขาเจ็บมาก ทรมานใจ เจ็บ ใต้สำรับว่าอย่างไร เขาตั้งหน้าตั้งตารอชีวิตของฉันได้ เป็นอย่างที่ ไม่ได้เป็นอย่างที่เห็นภายนอก อย่างที่คนอื่นเห็น เขาเจ็บทรมานใจ มีอุปสรรคปัญหา ความที่ซ่อนอยู่ในใจเขา แล้วเรามาดูว่าเขาฝากข้อความอะไรมาบอกคุณ ข้อความที่เขาฝากมาบอกคุณ ตอนนี้เขาทรมานใจเพราะคิดถึงคุณมาก แล้วทำอะไรไม่ได้ แต่รอ บอกคุณว่า เขาบอกว่าเขาอยากจะหลับอยู่ข้างคุณ มีคุณอยู่เคียงข้างเขา ความรักของเราเป็นนิรันดร ไม่เปลี่ยนแปลงมั่นคง เขารักมั่นคงกับคุณ ประเด็นทั้งหมดคืออะไร ในตอนนี้เกิดขึ้นเป็นอย่างไร คืออะไร ควรทำอย่างไร เขามีคำถามแล้วหาคำตอบไม่ได้ ทรมานใจ ฉันต้องการพื้นที่ ฉันคิดถึงคุณ ค่ะ คิดถึงใต้สำรับบอก คุณคิดถึงฉันเหมือนที่ฉันคิดถึงคุณไหม เขาทรมานใจเพราะคิดถึงคุณ แล้วเรามาดูว่า เขามีข้อความอะไรฝากมาบอกคุณอีก5ใบ แม่หมอทำไพ่ร่วงอีกแล้วขออภัย อีก5ใบ คนที่เขาทรมานใจเพราะคิดถึงคุณ ฝากบอกคุณว่า ฉันเห็นแก่ตัว เขาว่าเขาเห็นแก่ตัว และยังไม่บรรลุนิติภาวะ ทำอะไรไปโดยความรู้เท่าไม่ถึงการ หรือมีปัญหาโปรด ยกโทษให้เขาด้วย เขาขอร้องให้คุณยกโทษให้เขาด้วย ฉันรักคุณมาก เขาบอกว่าคุณสมบูรณ์แบบ สำหรับเขามาก เขาว่าเขาคิดถึง เขาว่าเขาคิดว่าคุณจะดีกว่าถ้าไม่มีเขา เขากำลังพยายามเป็นคนที่คุณไว้ใจได้ เป็นคนที่ดีสำหรับคุณ อีกใบ เขาหวังว่าเส้นทางของเราจะได้พบเจอกันอีกทางครั้งในอนาคต ได้พบเจอกัน ความสมหวัง เป็นคู่กัน เขามีความหวัง เพราะเขาตอนนี้ทรมานใจเพราะคิดถึงคุณ เขาทรมานใจ แล้วเรามาดูว่า ความรักจะบอกคุณว่าอย่างไร เรามาดูอีกว่าระหว่างคุณกับเขาเป็นอย่างไร ที่ผ่านมาปัจจุบันและอนาคตจะเป็นอย่างไร เขาทรมานใจเพราะคิดถึงคุณ คิดถึงไม่ลืมอยากปกป้องดูแลคุณ อยากเริ่มต้นใหม่กับคุณ แล้วเขาคิดอย่างไร แฟนใหม่เนี่ยใบแรกมาจะเริ่มต้นใหม่กับคุณ คุณกับเขาได้เริ่มต้นใหม่ หรือทุกอย่างอยู่ที่คุณ ว่าจะเริ่มต้นใหม่ไหม การเริ่มต้นใหม่คุณก็เริ่มต้นใหม่ ก่อสร้างนะเขากำลังปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเขาสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างความรักสร้างชีวิต การก่อสร้าง มหาเศรษฐี ระหว่างคุณกับเขาดูก็เป็นคู่ปรับปรุงแก้ไข หรือมีความพัฒนาความรักที่มั่นคงอ่ะ เป็นมหาเศรษฐี ความสำเร็จสมหวัง เข้าใจกันได้ บ้าน เขาอยากสร้างบ้านสร้างครอบครัวกับคุณ ความที่อบอุ่นอ่ะ แก้ไขอุปสรรคปัญหา พลังงานที่ดี เศร้า ผิดหวัง ที่ผ่านมาไม่เข้าใจกัน แล้วเขาเศร้ากับเรื่องอดีตที่ผ่านมา หรือระหว่างคุณกับเขาก็เศร้า เขาส่องมองคุณ ว่าจะทำอย่างไร ทรมานใจแล้วก็คิดถึงคุณ อยากอยู่เคียงข้างคุณ มีคุณอยู่เคียงข้าง ได้แต่มองแต่ส่องคุณ แล้วคิดถึงอนาคตว่าควรจะเป็นอย่างไร ควรจะทำอย่างไร แล้วเขากำลังสร้างน่ะ ก่อสร้างปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเขา ระหว่างคุณกับเขาอธิษฐานขอพร ขอพรให้ความรักนี้สมหวัง ทั้งคุณและเขา และตัวเขาเองอะ ความรักนี้ขอพร ให้ความรักสมหวังเป็นคู่กัน เป็นคู่ที่ดีของคุณ ใต้สำรับว่าอย่างไร ออกเดท สมหวังแล้วก็เป็นรักที่จริงใจ ซื่อสัตย์มั่นคง เป็นคู่ที่ดี ทรมานใจคิดถึงคุณ ต้องไกลต้องห่าง บางคนบางท่านอะไกลห่าง ด้วยเหตุชีวิตของเขาหรือเรื่อง ไม่ว่าอย่างไรเขาจะเริ่มต้นใหม่กับคุณได้ ความรักจะบอกคุณว่าอย่างไร ความรักของคุณช่วยบอกที มีคนที่เขาทรมานใจเพราะคิดถึงคุณ สังเกต ทุกสิ่งที่น่าทึ่งเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของคุณ ว่าให้คุณสังเกตดูความรักหัวใจคุณ คุณจะพบกับความน่าทึ่ง กามเทพบอกว่าอย่างไร ไม่มีอะไรผิดพลาด เชื่อใจในกระบวนการการเชื่อมต่อนี้ ถูกกำหนด เวลาอันศักดิ์สิทธิ์ ถูกกำหนดไว้แล้ว ในความรักของคุณกับเขา ความรักครั้งนี้ ไพ่บอกว่าถูกกำหนด แล้วให้คุณสังเกตดู คุณจะพบกับความน่าทึ่ง เหมือนไม่คาดคิดว่าจะเป็นไปได้นะ เกี่ยวกับความรักของคุณ ความสัมพันธ์นี้ ไม่ผิดพลาด นางฟ้าจะบอกว่าอย่างไร ช่วยบอกที มีคนที่เขากำลังทรมานใจเพราะคิดถึงคุณนางฟ้าจะบอกว่าอย่างไร ปรับปรุงตัวคุณ ดูแลตัวคุณเองน่ะ ปรับปรุงดูแลเปลี่ยนแปลงสุขภาพเนี่ย โดยเฉพาะสุขภาพของคุณ ตัวคุณ ใต้สำรับบอกว่า มองหาสัญญาณ เพิ่มอีก2ใบ ขยาย แล้วเป็นอย่างไร ปรับปรุงตัวคุณ ภายในไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้า เรื่องราวดีๆ สิ่งดีๆจะเกิดขึ้น การให้อภัย ให้อภัย ตัวคุณเองให้อภัย คนรักให้อภัยจะสมหวัง